ขายพันหนึ่งน่ะลองเดียว
ลูกขายแล้วพี่น้องสามหมื่น งัวประมาณห้าหกเดือนเนี่ยแหละ แดงแบบ โอ้ยปองฟิวเลยแดงไง อืม สามหมื่น ราคาซื้อขายจริงนะครับ ว่าว่าเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ เดี๋ยวซื้อไปเขาก็จะไปแต่งใหม่นะครับ <laughs> เชื่องพร้อมเลยพี่น้องสามหมื่นขายแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ เหลือแต่แม่มัน
คนละส่ง
งามครับดีดี
ว่องก็ขาย
ขายสามหมื่น
สามหมื่นขายเลยได้ครับเนี่ย
ขายแล้ว
ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับ สามหมื่นบาท ขาแข้งใหญ่ หน้ารอ นี่
เอาไล่สดเบิ่งกันล่ะ เอาไปแลเบิ่งไล่สด
อืม
แข้งขาดี
ขาแข้งมันใหญ่
ตื่นเนาะ
เออเล็บมันสักดี จิกดี สามหมื่นบาท ซื้อขายแล้วครับ อืม
หาบ่พอหรอก
เล็บเล็บมันเล็บมันสักดีครับเล็บมันจิกดี ขาแข้งเขาใหญ่นำ งัวน้อยนะครับนี่ สิบห้าสิบหกเดือนประมาณนี้ฮอดบ่ฮอดดีดอก อืม
เฮาสีนี่
อ้าวถ่ายให้เบิ่ง
หัวหารต้องเปลี่ยนสีเลย
พี่น้องอยากเบิ่ง
หัวหารต้องเก็บใส่นี่ต้องสีเปลี่ยนสีเลย
อืม
วันนี้ตัวนี้มันสิออกสีดำ ตัวนี้
มาพี่น้องเบิ่งราคาเบิ่งงัวเบิ่งเปรียบเทียบราคาไป
ตามันดี
เพิ่นซื้อขายแล้วล่ะ ทุกหม่องทุกบ่อนทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้งัวงามเขาหลายพี่น้องผมถ่ายไว้หลายแล้วล่ะ พี่น้องอย่าเบิ่งงัวผู้ครับอืมถ่ายแล้ว แล้วก็ แม่ลูกไต่สี่หมื่นครับ อืมถ่ายให้เบิ่งละแม่ลูกไต่สี่หมื่น เอาพี่น้อง อ่าช่วงนี้ถ้าเห็นเนี่ยเปลี่ยนปกคลิป แล้วก็ ใต้คำบรรยายหลายๆเทื่อนี่ก็ คลิปมันติดเหลืองพี่น้องผมก็เลยต้องปรับแต่งคลิปใหม่อยู่ตลอดเวลา อืม หยิบติดเหลืองหลายช่วงนี้อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับไปเลยพี่น้องสมโตหรือสมหลอดไปครับ
สมโตครับ
สมโตพี่น้องจักเดือนแล้วครับ
ในหาเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ งัวทองห้าเดือน สองหมื่นพัน
สองหมื่นพันต่อได้อีกนิดหน่อย
มันก็ยืนสูงนี่พี่น้องประมาณเกือบงัวเกือบร้อยสี่สิบพุ่นนะครับ ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่ อืมหนาดีอ่างดีน้ำไตก็มี ท้องห้าเดือน สองหมื่นพันต่อรองได้ งัวแฟนซีงัวแฟนซี <laughs> ทายให้เบิ่ง อืมเครื่องครบเด้อพี่น้องขอบหูปากเพศหางดำเบิด อยากเบิ่งลูกมัน เอามาตัวเดียวบ่ อ๋อเท่าไหร่ถูหน่อย
หมูน้อยเก้าสิบห้าร้อยครับ
อืมบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้องเก้าพันห้า อืมเอาไปขุน เก้าพันห้าร้อยบาทห้องครับต่อรองได้ อ่าได้เบิ่งแฟนซีแล้ว เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
แปดแปดเก้าเจ็ด
แปดแปดเก้าเจ็ดพี่น้องงัวอยู่อำเภอใดครับ
ศิลาราชครับ
มันหมานเด้อ ศิลาลาด ตาให้เบิ่งเด้อสำรองทาบแฟนซี สาว ขาแข็งใหญ่ดี ประมาณร้อยสามสิบห้าครับได้ โอ้ขาหลังมันเหยียดดีเว้ย น้ำใส เขาธรรมชาติพ่อ ขาแข้งใหญ่เบิ่งท้ายให้ เครื่องดำนะครับ เท่าไหร่ย้ายห้อง
สามห้า
โอ้สามห้า
ต่อได้
สาวสาวสาว สามหมื่นห้า งัวหน่อยเนี่ยงัวพ่อปีบ่ซ้ำนี่
ก็สิบ่สูสีอยู่ว่ากับบ่ถึงกันยังหน่อยละเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนพุ่นละ
อืมสูสีสูสี ใส่เมาให้เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลำยาวหนาดีเหลื่อมดีตัวนี้
เตรียมดี
ดีงามดี
อืม
เสี่ยงก็เสี่ยง
อืม รอยเลี่ยงรอยเลี่ยง สามสิบห้า
ต่อรองได้จ้ะ
เออต่อรองได้ได้
เสร็จมื้อนี่เสร็จ
งามงาม เสร็จ เสร็จหมายถึงหยัง
ขายหมดมื้อ
โอ้หมานตัวนี่จักโตขายจักโต ห้าโอ้สี่ โอ้คือคาดนี้ว่าไงเราขายสี่คือ
ขายดี
อืมผู้ผู้หมานผู้บ่ล่ะพี่น้อง ทำวานแหลงน้ำล่ะ
ตึกแหนั่นละ
<laughs> เออ
ไอ้น้องเดียวกันผู้หนึงหมานผู้หนึงบ่หมาน
ครับ เอายายมีเบอร์โทรอยู่บ่
มีอยู่จ้ะ
เบอร์หยังก่อน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
หกหกเก้าหนึ่ง
หกหกเก้าหนึ่งงัวอยู่อำเภอใดครับ
ศิลาราชจ้ะ
อ่าขอบคุณยาย
จ้า
มันหมาน ศิลาลาดครับ
คุณหลายๆจ้ะ
ไปพี่น้องไปเฮา หาเบิ่งของงามอีกก่อน พี่น้องหมื่นหกพันห้าแม่ลูกลูกแม่ ชาลูเล่ครับ อืมลูก ประมาณห้าเดือนครับ ประมาณเมตรสิบ แม่นี่ร้อยสามห้าอยู่ หมื่นหกพันห้าแม่ลูก อืม ไปคุ้นไปคุ้น หมื่นหกพันห้าโคมแรก โคมสองโอ้ลูกผู้รอดี เขาดวนซื้อได้พี่น้อง เนื้อหนังดีอยู่ ลูกสองตัวนี่แหละสองสามตัว สองบ่ รักได้ก็
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกโอ้ ใช่ลูกงามอยู่พี่น้อง ลูกมันเก่งดี แม่นี่ร้อยสามสิบ ห้าสามหกนี่แหละ อืม เครื่องครบเครื่องดำ กำลังมาหอดได้พี่น้องมาหอดกับทายเลย <laughs> มาจากภูสิงห์
มาสู่น้องทาบ
ง้ออยู่สันมงทาบเนาะ โอ้ใจลูกงามใจลูกงาม สองหกสองหก อ่ะพี่น้องถ่ายมัน อ้าเบิ่งถ่ายให้หน่อยนิดนึงนิดนึง เครื่องดำนะครับ เอาแดดเนี่ยนี่ถ่ายถ่ายรูปมัน อ้าวสองโคมเนาะ สันมงท่าฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไปพาให้ทำมึนกันเดี๋ยวสิทำมึนสิเครียด สาวสาวสาว ร้อยสี่สิบห้า
ซื้อให้น้องนุ่งเลยถือว่าช่วยกัน เพื่อการค้า
เท่าไหร่ทั้งหมด สามสิบห้าบ่ อ่าพี่น้องแฟนหนึ่งมี โอ้สามหมื่นห้า งัวสาวพี่น้องสาวงัวงาม ลำยาวดีโอ้หนา เครื่องครบ อืม หนา สองหมื่นเอ้ยสามสิบห้าเพิ่นตั้งไว้ อืมถ่าย อ้าวเดี๋ยวสิขอเบอร์ไว้ครับ สามลงท่าเพื่อกันตัวนี้ อืม เฮ้ย มีการซื้อขายอยู่แป๊บหนึ่ง
ได้ถ่ายรูปมา
หัวพอพันครับ คุณสามสี่เดือน
สามหมื่นห้าถ้าเมื่อน่ะเบอร์อ้ายนะถ้าเมื่อ
ครับ
เบอร์โทรให้แน่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
เจ็ดสามศูนย์สี่
เจ็ดสามศูนย์สี่เด้อสำรองถา
โอ้เด้อเบอร์นี้เด้อ
ไปมันมานมันมาน ทีสองทีสามมั่ว อ่าทายให้เบิ่งซัมมี่ โอ้ยน้องมีติงแน่ จริงๆ แม่ลูกแม่ลูก อืม ลูกแม่เลยพี่น้อง สามเท่าไหร่ครับ
สามสาม
โอ้สามสาม
สามหมื่นสาม
อืม
แม่ลูกแม่สามหมื่นสาม
แม่ลูก สามสิบสาม ขาแข็งใหญ่ ขาแข็งใหญ่คือแม่นะครับ
สามหมื่นสามแม่ลูก
สามสิบสาม ห้องห้องห้อง อาโคมสอง ลูกแม่กันครับ แม่ร้อยโอ้ยสี่สิบสองอะไรอยู่ครับ
สี่สิบพี่น้อง
ลูก อืมลูกห้าหกเดือน รักได้ครับ
รักสามครับสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด อืม เครื่องอมอม สามหมื่นเจ็ด ว่าหลายดี สามสิบเจ็ดอ๋อ
ท่านอีกโคมหนึ่ง
เท่าไหร่โคม
โคมหนึ่งเปิดไปสองแปดห้า
อืม
ลูกคุณตั้นลูก
งัวโบดงัวโบด
ดี
สองหมื่นแปดพันห้า ประมาณ สามเดือน งัวโบดงัวโบด แม่มันลอยสี่สิบ เครื่องจัดดิ อืม เดี๋ยวมึงงมให้ ยอ บ่มีติงดอกก้มลายไม่ได้ย่านงัวเตะ เซฟไปก่อน อืม เอาไปสามโคม สามคอมเมนต์ ว่าอยู่เครื่องใน
ครับ
เบอร์ยัง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์เป็นได้อยู่ขอบคุณอะไรครับ เดี๋ยวเบิ่งไต่ซีให้แล้วนี่แหละ ทำงานตามคอมเมนต์
ลูกมันนั่น
ไปต่อเฮา จะเบิ่งแม่ลูกได้สี่หมื่น
สามเก้าเนี่ย
<laughs> สามหมื่นเก้า อืมลูกแม่ครับลูกแม่
ก็ลูกแรก
อืมลูกแรกร้อย โอ้สามเจ็ดสามแปดเกือบร้อยสี่สิบตัวง่อย สามสิบเก้าห้องห้องห้อง ต่อรองได้งัวอยู่อุทุมพรเด้อพี่น้องอุทุมพร พิสัย อืมลูกแม่
สามสามสองตัว
อุทุมพรโอ้
ตัวนี้ก็สองเฮ็ดจากสองเท่านี้ตัวนี้เฮ็ดจากสองเลย
อืม ออกหูปากเพศหางดำ
โอ้ สองหมดแล้ว สี่สาม
สามหมื่นเก้า อืม เหลือโคมเดียวบ่
นั่นคมนั่นก็สามหก
ให้ลูกมันตัวเดียว
ตัวแม่ แดงๆบ้างปีก
โอ้ โอ้โอ้ แม่ลูกไต่สี่ โอ้นี่แม่ อือฮึ โอ้สามเจ็ดสามแปด แม่ลูกไต่สี่หมื่น อืม โอ้นมงามเลยงัวแม่นมสี่ เดี๋ยวไปทางไหนล่ะเอ้า นี่ อืมเครื่องอม อืม สามหกนะยายนี่
สามหก
ลูกแม่ อ่าสองโคมสองโคม พ่อลูกมันเครื่องดำเลยพี่น้อง
ตัวนี้ลูกตัวที่สองตัวนั้นลูกแรก
อืมลูกสองโอ้โคมแรกลูกแรกอืมอ่ะ
เออ แม่ลูกสองแม่
เอาไงเอาเบอร์ไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง แม่ลูกเท่าไหร่ครับง้องาม
หาจ้า
หกสิบห้าโอ้ แม่มันลอย
สองหมื่นเจ็ด
เกือบร้อยสี่ครับ
ตั้งขาโทก สองหมื่นเจ็ดแม่มัน
ขาแข้งมันดีอยู่บ่
หา
ขามันดีบ่
ประกันเลย้
โอ ดีอยู่
แม่น
หกสิบห้า ลูกมันเขามาให้บ่บางเช้า
บ่หันเขาใหายอยู่ที่ลูกมันหักบ่ขายบ่ทันมีผู้ให้แม่มันว่าอยากไปนำแม่นำลูก
เขาให้หลายปานใดครับลูก
เขาให้สามหมื่นกว่าอยู่
โอ้สามกว่าอยู่ เขาธรรมชาติ ได้มาจากโคมโคมเดียวบ่ ตัวนั้นลูกลูกผู้บ่
แม่นจ้ะลูกผู้
มันสองโคมบ่น่ะ
แม่น
โอ้นี่หกสิบห้า
ลูกผู้
หกห้าหกห้า
แม่น กำลังแล้ว
โอ้ลูกกระทบ เชื่องดีเด้อพี่น้อง หูถึงหูถึงปาก อืม หกหมื่นห้า อืม เครื่องครบ หาเบิ่งอีกสองโคมงัวงาม เบิ่งท้ายๆให้ก่อน หกสิบห้า ไหนล่ะโคมไหนเป็นโคมไหนครับอ้อบาทนี่
บ่เครียดบ่เครียด
โอ้โคมนี่เป็นโคมนี่โคมนี่เป็นโคมนี่ โอ้โคมนี่สามสี่ ลูกผู้พี่น้องลูกผู้ มีการซื้อขายอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง ต้องค่อยๆเบิ่งไปครับเพราะว่าเพิ่นซื้อขายนำ โคมสองนี่สามสิบสี่ งองาม อืมยายว่าลูกสองประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดครับสูงสูง โอ้โคมสามน่ะสี่หมื่นสาม โอ้ลูกคือบ่ลูกเนาะ ลูกเบิ่งก่อนน่ะลูกเบิ่งก่อนน่ะไป <laughs> ลูกเบิ่งลูกเบิ่ง <laughs> อยากให้อยากให้พี่น้องเบิ่งลูกมันนำครับ
ยี่สิบสี่จึงมัน
เขางง
นั่นล่ะเขางงเขาลูกยังไง
อืม โอ้แม่ร้อยร้อยห้าโอ้ ร้อยห้าสิบห้าพุ่นนี้ครับนี่ งัวลูกกระทบ เบิ่งเครื่องมันดำบ่ อืมเครื่องดำอยู่ งัวงามเข้าแล้วโอ้ อืมสี่สิบสาม งัวลูกกระทบ เฮ้ย ลูกเบิ่ง เฮ้ย นี่สี่หมื่นสามลูกลูกตัวนี้เด้อพี่น้องสี่สิบสามนี่ ตัวเหลืองๆนี่ ตัวตัวเข้มนี่สามสิบสี่นี่นี่ลูกโอ้ เป็นตาไปเลี้ยงพี่น้องใจลูกงามดี เก่งดี สามสิบสี่นี่ โคมสอง สมบูรณ์นะพี่น้องเคี้ยวเอื้องอยู่ ยอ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  อื มแดงใหม่ <laughs> เป็นยังไงบ้านขามเข้าแล้วนะบ่
แล้วแล้วแล้ว
โอ้
แล้วใหม่ๆแล้ว
เหลือจักตัวซุมื้อซุมื้อเหลือจักตัว
เหลือสี่ตัว
โอ
เอาไว้
้ บ่ได้ไปยาม
แพงแพงแพงมันแพงขายไปเลี้ยงจนมันได้อยู่ละ
อืม ลูกสาวยังรับซื้อข้าวคือเก่าอยู่เนาะ
บ่บ่เอาหนีกันเลยตัวยังซื้ออยู่บัดนี้มันใส่ผู้สาวใหม่มันก็ซื้อคือเก่า
บ่ อ๋อ <laughs>
เออ
อ๋ออ๋อ สี่สิบสามครับเลย โอ้คนมาถามโคมใหญ่อีกล่ะเดี๋ยวสิขอเบอร์ไว้ครับ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ค่อยไปเบิ่งเอาตัวจริงเอา พูดถึงว่างัวกับเงินนี่สมกันอยู่ครับอืมสมกัน นี่โคมนี่หกสิบห้า สามโคมสามโคม แป๊บหนึ่งพี่น้องบรรยากาศซื้อขายครับ ว่าในเขาไอ้พวกข้างในยังงัวหลายดีดอก คนก็บ่มักลูกเพิ่นน่ะ อืม เจ้าของงัวมาเบิ่งผลงานลูกมันน่ะเพิ่นก็โฆษณาขายงัวเพิ่นน่ะ มื้ออื่นก็ติดตามได้นะครับอยู่แยกการช่างครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ แยกการช่าง เอ้า <laughs> โอ้ยเฒ่าแก่รถนั่นดูดตัวนี้เบิ่งงัวงามนี่เขาให้สามหมื่นกว่าครับ สามหมื่นกว่าเขาให้ พอซื้อได้พวกสามสี่ตัวนี้สี่สาม แต่พอนี่เข้าไปข้างในกำลังมาฮอด หมดกัน แม่น เออบ่ทันซื้อเออบ่ทันว่าเถาะเอ้าฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แปดสี่ศูนย์สี่
แปดสี่ศูนย์สี่พี่น้องงัวอยู่อำเภอ
ราศี
อ๋อขอบคุณครับมันหมานเด้อ
จ้าจ้า
โอ้คนหลายคนหลาย พี่น้องพาเบิ่งแม่ลูกสองโคม พี่น้องอยากเบิ่งไต่ซีแต่บ่ฮู้ว่าสองโคมนี่เท่าใดเดี๋ยวสิ เบิ่งรายละเอียดให้ครับ แม่ลูก อืมลูกแม่ประมาณจักเดือนนี่ห้าหกเดือน แม่มันร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดครับ เท่าไหร่ครับแม่ลูก
สี่
อืมหกสิบห้า อืมแม่ลูกลูกแม่เก่ง หกสิบห้า งัวงามงัวงาม นมซีบ่มีติ่งครับ ขาแข็งใหญ่ดี ถามได้ถามเขาว่าลูกอิหยังครับแบบ
เป็นลูก
อันนี้หกแปดครับ
อืม หกสิบแปดเด้อพี่น้อง เล็บจิกเล็บสั้นนี่ตัวอืมน้ำไตงาม <laughs> หกสิบห้าเป็นราคาห้องเลยพี่น้องต่อรองได้ <laughs> อืมเอาโคมที่สองลูก ลูกแม่ให้กันบ่
แม่ครับ
โอ้ งัวงามเขาหลายตัวนี้นัดนี่ อืมงัวบาซิน
ครับแม่บาซินครับ
อืมเท่าไหร่ครับค่าเพิ่นนี่
เปิดไปหาเจ็ดครับ
ตะ โอ้ห้าสิบเจ็ดลูกแม่ หกเจ็ดเดือนนี่แหละอืมโอ้หนาคม อืมบาซินผสมบามันครับ โอ้แม่มันร้อยหกสิบพุ่นเด้พี่น้องสูง ขาแข็งใหญ่ดีลูก ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเบิ่งท้ายให้ อืม ห้าสิบเจ็ด ท้ายงามเครื่องครบเครื่องดำ อื้อขางามนี่ด้วยงัวหน่อยเด้อ ขาแข็งใหญ่ดี ห้าสิบเจ็ดงัวผู้แม่นบ่ตัวนี้
ตัวผู้กับแม่นครับ
เท่าไหร่งัวผู้นี่
สองหมื่นสี่พันหาครับ
โอ้สองสี่ห้า ถ่ายงัวผู้ให้เบิ่งกันมีคนอยากเบิ่งงัวผู้
ลูกบักเจ็ดเคหาสองศูนย์ครับ
โอ้ยเด็กสีแดงดีคันรุ่นนี้ ห้าสองศูนย์นี่สีแดง
หัวหน้าเอาเงินให้
อืม ยาย
เราจะเว้ายากไหมใครเว้ายากครับ
<laughs> เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิไป เออ โอ้ถ่าย อืมร้อยสามสิบนี่นะครับ พี่น้องอย่าเบิ่งงัวผู้ แป๊บหนึ่งพี่น้องมันมีการซื้อขายอยู่ อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษ หกสิบห้า งามดีหกหมื่นห้าพันบาท อืม
อยู่บ้านครูกดไม่ไหว
หกสิบห้า ตัวนี้ห้าสิบเจ็ด <laughs> พี่น้อง แป๊บนึง อืม ห้าหมื่นเจ็ด งัวบาทสิ้น ถ้าบ่สูงพี่น้องคันอนุรักษ์งัว หูกัน น่าเลี้ยงอันตัวนี้เท่าไหร่ก็ผมลืมมัน
สองหมื่นสี่พันหาครับ
โอ้สองสี่ห้า
ลูกเอสเคหาสองศูนย์ครับ
ภูภูภู อืม สองหมื่นสี่พันห้า อ่ะ โอ้ยพี่น้องยืน <laughs> เบิร์ดเทเลอร์ ยืนงามดีงัวหน่อยตัวนี้เอาเอาอะไรเอาเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าศูนย์เก้ายัง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดหก
เจ็ดหกงัวอยู่อำเภอเลยครับ
อำเภอบึงบูรครับ
โอ้บึงบูรขอบคุณหลายๆครับ บึงบูรบึงบูรพี่น้อง
ว่าเลย
ขาแข็งง่ายดี ของงามของงามเขาธรรมชาติ หัวลอยโอ้เกือบร้อยสี่ตัวงวด เท่าไหร่ครับตั้งไว้
ได้ครับ
ราคามันเท่าไหร่
มาเท่าสี่เกียรติครับ
โอ้สี่หมื่นเจ็ด
ลูกหกแปด
โอ้ หกแปดหกแปดสี่สิบเจ็ด
แม่ม่านแม่ม่าน
ถ่ายของงามให้เบิ่งกัน เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายมัน ถ่ายถ่ายถ่ายพี่น้องงัวหลายเด้อเอาทำทำได้เอาทำได้ เคหกแปดสี่สิบเจ็ด เอาเปรียบเทียบราคาเพราะเพิ่นบ่มีเบอร์หรอก ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับตัวใหญ่
นี่ห้าหมื่นห้า เอาเลยเอาศูนย์
ห้าหมื่นห้า
หนุ่ยหนุ่ยเก็บให้นะครับ
ของงามของงาม เบิ่งสิเบิ่งห้าหมื่นห้ามันง้อหยัง ย่อย่อย่อโอ้ยบ่ได้บ่ได้พี่น้องง้อหลาย
พี่นางเสีย
ครับเคยตีพี่บ่าได้เฮา
สำหรับสำหรับเจ้านั่นเอาไปนั่นล่ะเต็มๆนั่น
ห้าหมื่นห้ากะตีเป็นงวดสาวเหรอ ร้อยหกสิบบวก
ยืน ยืนสองขาหลัง
ของงามของงาม
ทีเดียวหลัง
เดี๋ยวหน้าให้ หน้าคม
ได้เอา มาข้าจะบอกหยอกกัน
เหลือถ่ายเหลือถ่าย เดี๋ยวสิว่าบ่ถ่ายละเอียด มาพี่น้องถ่ายเด้อเอาซ้ำได้ครับซ้ำได้ อืม ของงาม เอาพี่น้องเปรียบเทียบราคา ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์ อืมโอ้ <laughs> บ่หยังนี่อวยเอาหน้าปกมันเลยนะ <laughs> ฮะ ให้มันจัดระเบียบมันอยู่ อืม
พวกพี่กับน้องมัน
อืม